ดอมคะแล้วนี่คุณจะกลับวันไหนคะเนี่ย
ผมก็กลับคืนนี้แล้วล่ะ แล้ว ตกลงคอร์สศิลปะ ที่ เดียน่าจะเรียน กับเพื่อนเขามันมีไหม
อ๋อมีค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะพอดีดิวส่งรายละเอียดเรื่องเกี่ยวกับคอร์สไปให้คุณเกลทางคุณเกลก็ตอบตกลงนะคะเริ่มเรียนอาทิตย์หน้าได้เลยค่ะ
งั้นถ้าต้องจ่ายค่าคอร์สเมื่อไหร่คุณก็บอกผมมาแล้วกัน
โอเคค่ะขอบคุณนะคะดอม งั้นเจอกันคืนนี้นะคะ
จ้ะ
ค่าเรียนศิลปะของแก้มยุ้ยต้องจ่ายภายในวีคหน้านะคะ
โอเค
นี่ ที่เกลกับแก้มยุ้ยย้ายมาอยู่ที่นี่ แล้วแก้มยุ้ยไปสนิทกับเดียน่า คงจะทำให้คุณลำบากใจมากเลยนะคะ งั้น เดี๋ยวเกลจะพาลูกย้ายกลับไปเชียงใหม่นะคะ
จริงเหรอเกล คุณเข้าใจผมแล้วนะ ถ้าคุณทำแบบนั้นผมรับรองว่าผมจะไปหาคุณกับลูกบ่อยขึ้นนะ
ค่ะ แต่ว่า เกลขออะไรคุณอย่างนะคะ คุณช่วยเซ็นรับรองบุตรให้แก้มยุ้ยได้ไหมคะ เกลอยากให้ลูกได้ใช้นามสกุลคุณ ใช้ชื่อคุณ เป็นพ่อของลูก ตอนนี้เอกสารของโรงเรียนชื่อพ่อยังว่างอยู่นะคะ แล้วแก้มยุ้ยให้เขาถามทุกครั้งเลย ว่าทำไมเขาถึงไม่ได้ใช้นามสกุลพ่อเหมือนเพื่อนๆคนอื่นเขาบ้างอะ ถ้าคุณทำให้เราได้ เกลจะให้แก้มยุ้ยค่อยๆถอยห่างจากเดียน่า แล้วเราสองคนจะย้ายกลับเชียงใหม่กันค่ะ
มันจะไปทำอย่างนั้นได้ไงล่ะถ้าคนรู้เข้า มันก็จะมีปัญหาวุ่นวายเกิดขึ้นอีกหลายอย่างและไหนจะพ่อแม่ผมอีก
ค่ะ เกลเข้าใจแล้วค่ะ
เกล คุณเข้าใจผมหน่อยนะ ผมก็เลี้ยงดูคุณกับลูกอย่างดีที่สุดแล้วจะเซ็นหรือไม่เซ็นใบรับรองบุตรมันก็มีค่าเท่ากัน ถ้าเกิดผมเป็นอะไรไป คุณก็แค่เอาหลักฐานการส่งเสียคุณไปขอรับส่วนแบ่งของมรดกผมก็ได้
เดี๋ยวเข้าใจแล้วค่ะ ว่าคุณไม่อยากให้ใครรู้ว่าแก้มยุ้ยเป็นลูกของคุณ ไม่อยากให้ใครรู้ว่าเรามีตัวตนจนกว่าคุณจะตายอ่ะ
คุณก็รู้ว่ามันไม่ใช่แบบนั้นเราเคยคุยเรื่องนี้กันหลายครั้งแล้วนี่
ขอโทษค่ะ ที่อยู่ๆเกลก็คิดมาก แต่ที่เกลทำทุกอย่าง ก็เพราะว่าเกลเป็นห่วงลูก
คุณไม่ต้องห่วงนะ ผมสัญญาว่าจะดูแลลูกของเราให้ดีที่สุด
สนับสนุนโดยไทยประกันชีวิต
คงจะไม่มีทฤษฎีไหนใช้ได้กับความรักของฉันอยากจะเอาชนะใจคนไร้ใจคงไม่มีวัน ต่อให้ฉันทุ่มเทอีกเท่าไร ก็คงไม่ช่วยทำให้เราได้